สวัสดีครับผม ouandius และนี่คือ 7 Days to Die ในการแนะนำ mod อีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะขอแนะนำ mod ที่เกี่ยวกับการ craft ก็แล้วกันเนาะ เพราะคราวที่แล้วเราก็ไปฟาร์มมาแล้วคราวนี้เรามาเกี่ยวกับการ craft เราจะลง mod ที่ทำให้ craft เร็วขึ้น แล้วก็ craft ง่ายขึ้น มีฟังก์ชันที่ทำให้ craft สะดวกขึ้น โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากตัวแรกที่ผมอยากแนะนำก็คือ mod ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เรา craft ของได้เร็ว โดยการดึงของออกจากกล่องเลย ก็คือเวลาเราจะ craft ของเนี่ย มันจะดึงทรัพยากรออกมาโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องเอาของมาใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็มา craft อันนี้มันจะดึงออกมาจากกล่องเลยนะ นี่ แล้วเวลาโหลดต้องโหลดตัวที่เขาบอกว่าสำหรับ Alpha 21 นะ ตัวล่าง ตัวต่อมาพอเรา craft แล้วเราสามารถ craft แบบสะดวกสบาย แต่มันก็อาจจะยังช้าอยู่ mod ตัวนี้จะช่วยให้เรา craft เร็วขึ้น แต่ว่า mod ตัวนี้เนี่ยเขายังไม่อัปเดตเป็น Alpha 21 นะ แต่ก็ใช้ได้ใช้ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นก็โหลดเลย ตัวต่อมาคราวที่แล้วเนี่ยเรา แนะนำ mod เกี่ยวกับการ craft Dew Collector ที่มันผสมกันได้ เอา Dew Collector หลายตัวมารวมกันใช่ไหมแล้วจะได้ทรัพยากรน้ำมากขึ้น แต่คราวนี้มันก็ยังช้าอยู่ ผมก็เลยเอา mod ตัวนี้มาแนะนำคือมันจะทำให้ Dew Collector เนี่ยสร้างน้ำได้เร็วขึ้นสำหรับ Alpha 21 ด้วยนะ เขามีไฟล์ให้ 3 ตัวก็คือคูณ 10 คูณ 2 แล้วก็คูณ 4 ผมจะลองทดลองด้วยคูณ 10 ก็แล้วกัน โอเค นี่นะ คูณ 10 ต่อไปเป็นเจ้าของเดียวกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็น Faster Bellow ก็คือตัวเป่าลมที่จะทำให้หลอมเหล็กหลอมเศษเหล็กเนี้ยเร็วขึ้นเขาบอกว่าจาก 50% เนี่ยจะเป็น 100% เลย น่าจะเร็วขึ้นบ้างละมั้ง ตัวต่อไปก็ไม่ต่างจากไอ้ที่เป่าลมนะ ต่อไปเป็นทั่ง ทั่งเนี่ยจะทำให้ขึ้นรูปเหล็กนะ คราฟพวกเหล็กพวกอะไรเร็วขึ้นอีกจาก 50% เป็น 100% โอเค นอกจากงานคราฟแล้วเนี่ย อย่างพวกเตาหลอมหรือเตาที่ใช้เชื้อเพลิง เวลาที่เราหลอมหรือเราใช้งาน โดยปกติแล้วถ้าเราไม่กดปิดเนี่ย มันก็จะไม่ปิด มันก็จะเผาเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไอตัวผีซาดาโกะเนี่ย ผีกรีดเนี่ย มันก็จะมาเยี่ยมบ้านเรา เพราะฉะนั้น mod ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการปิดเครื่องหรือดับเตา ตอนที่เรา craft เสร็จแล้ว สมมุติว่าเรา craft แท่งเหล็ก พอมันเสร็จแล้วเนี่ย มันจะปิดทันทีเลย ปิดให้เรา ไม่ต้องมานั่งกดปิด โอเค ชื่อว่า Stop Fuel Waste นี่ นอกจากงาน craft แล้วเนี่ย มีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือพวกงานไฟฟ้า งานไฟฟ้าของตัวเกมปกติมันก็จะมีแค่เครื่องปั่นไฟ แล้วก็ battery bank ถูกไหม แต่คราวนี้เนี่ย mod ตัวนี้จะช่วยให้เรามีความหลากหลายมากขึ้น ก็คือมันจะมีแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มเข้ามา แล้วก็remodel พวก battery bank หรือเครื่องปั่นไฟ ไหนเข้าไปดู เขาก็จะมีไฟล์ให้เลือกเยอะเลยนะ มีสำหรับ Undead Legacy ด้วย ต้องดูดีๆนะตรงโหลดเนี่ยสำหรับ Alpha 21 อ่ะ ให้โหลดที่ขึ้นชื่อว่า Fuel นะ มี Fuel Battery Bank Fuel Generator Fuel Solar Panel แล้วก็ Fuel Wire Relay นี่นะ 4 ตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็น Undead Legacy และตัวต่อไปก็เป็น Vanilla สำหรับAlpha 20 โอเค ผมก็จะโหลดแค่ 4 ตัวบน เพราะว่าผมเล่น Alpha 21 เนาะ ตัวต่อมาเนี่ย นอกจากงาน craft แล้วเนี่ย ผมขอแถมเรื่องอาวุธก็แล้วกัน เกี่ยวกับ mod อาวุธ เพราะว่าจากคอมเมนต์ part ที่แล้วมีคนถามหา mod เกี่ยวกับอาวุธ นอกจาก mod เพิ่มอาวุธผมขอแนะนำ mod นี้ก่อน mod นี้เนี่ยมันจำเป็นสำหรับช่วงเริ่มแรกมากเลย เพราะว่าพวกปืนท่อหรือปืนที่บรรจุทีละนัดเนี่ย ถ้าเป็นตัวเกมเดิม เวลาเรายิงไปแล้ว เราต้องคลิกอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้มัน reload แต่ mod ตัวนี้จะช่วยเรา reload เลยทันที ที่เรายิงออกไป เขาบอกว่า mod นี้จะมีผลกับพวกธนูหรือ crossbow แล้วก็พวกอาวุธท่อแบบปืนไรเฟิลท่อหรือ hunting rifle แล้วก็rocket launcher ด้วย พวกนี้ถ้ายิงออกไปแล้วมันจะ reload ทันที ไม่ต้องมานั่งคลิก บางทีมันอาจจะทำให้เราเสียจังหวะ เราก็สามารถยิงต่อเนื่องได้เลย แต่สำหรับที่ผมเล่นนะ hunting rifle เนี่ย มันยังไม่ reload อัตโนมัตินะ พวกธนู crossbow เนี่ยก็ reload อัตโนมัติอยู่ แต่ hunting rifle เนี่ยอาจจะต้องไปดูอีกที โอเค มันก็โหลดเลย เมื่อกี้ mod reload ใช่ไหมคราวนี้ผมจะมาแนะนำ mod ที่มันจะเพิ่มอาวุธเข้าไป อันนี้อาจจะเป็นอาวุธที่ดูหลุดโลกไปหน่อย ที่ชื่อว่า Where Weapon Armor and Resource Extension Mod อันนี้ตัวไฟล์จะชื่อว่า Where Mod นะ ก็คือมันจะเพิ่มปืนพวกนี้ พวกปืนเลบา ปืน scrap แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เยอะมาก โอเค ไปดูในรูปดีกว่า นี่ ภาพกราฟิกตอนเนี่ยตอนเป็นตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่เวลาใช้ก็โอเคนะ มันก็หลากหลายมากขึ้น อันนี้ข้างบนนี่เป็นอาวุธ melee พวกนี้เป็นกระสุน แล้วก็จะมีพวกส่วนประกอบของกระสุนที่เราต้องสร้างขึ้นใหม่ craft ขึ้นใหม่เพื่อ craft กระสุนสำหรับตัว mod นี้ เนี่ย พวกอย่างนี้นะ เพิ่มเข้ามา ผมก็ลองใช้ดูแล้ว แล้วมันเป็น mod ที่ sound ปืนโคตรดัง ระวังกันด้วยนะ โอเค ผมก็จะดาวน์โหลดสำหรับ Alpha 21 นะตรงนี้ นอกจากตัว Where Mod เมื่อกี้นี้ที่ผมแนะนำมันเป็นตัวที่เขาอัปเดตมาสำหรับ Alpha 21 แล้ว แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก แต่ว่าเขายังไม่อัปเดตเป็น Alpha 21 มันชื่อว่า Tactical Weapon เนี่ย ตัวนี้หลายคนอาจจะเคยใช้แล้วที่มันจะต้องสร้างโต๊ะ craft ที่ผมเรียกว่า mod โต๊ะเขียว เพราะว่าปืนของ mod ตัวนี้เขาจะมีสัญลักษณ์สีเขียวๆไว้ ผมก็เลยเรียกเขาว่า mod โต๊ะเขียว เนี่ย mod ตัวนี้ก็จะเพิ่มปืนพวกนี้เข้ามา มันจะอิงความเป็นจริงนะ ไม่เหมือนกับ mod ตัวที่แล้ว mod ตัวที่แล้วอาจจะแบบอ้างอิงมาจากเกมอื่น มันก็เลยดูแฟนตาซีไปหน่อย ส่วนตัวนี้เขาจะอิงความเป็นจริง แล้วก็เน้นไปที่ปืน ไม่มีอาวุธ melee นะสำหรับ mod ตัวนี้ ซึ่งผมลองเล่นแล้วมันไม่ error แต่ มันยังไม่มีการพัฒนาด้าน tier ของอาวุธ ก็คือ อย่าง mod ตัว Where Mod เมื่อกี้เขาจะมีการพัฒนาด้านการอ่านหนังสือ craft อ่านหนังสือ skill crafting ด้วย แต่ตัว mod ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีอัปเดต เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีเงื่อนไขเกี่ยวกับหนังสือว่าต้องอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วจะ craft ได้ tier สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น mod นี้ถ้าเราลงแล้วเนี่ยเราจะ craft ปืนได้แค่ tier 1นะ เท่าที่เห็นเนี่ย เท่าที่ลองเล่นดูนะ เพราะงั้นผมก็อาจจะต้องรอเขาอัปเดตต่อไปสำหรับ mod นี้นะ น่าสนใจที่ผมชอบแล้วผมรอเขาอัปเดตเป็น Alpha 21 อยู่ แต่ใครอยากจะลองเอาไปเล่นดูก็ได้ ไปลองใช้ดู มันก็จะมีความหลากหลายขึ้น โอเค แล้วนี่คือ mod ทั้งหมดที่ผมจะแนะนำใน part นี้ เดี๋ยวเราไปลองลงแล้วก็เล่นกันดีกว่า และนี่ก็คือ mod ทั้งหมดที่ผมโหลดมา เดี๋ยวผมจะไปลง mod โดยการที่ผมลงในตัวโฟลเดอร์ save นะเอาล่ะ และนี่ก็คือ mod ที่ผมเคยลงไว้ อย่าลืม อันนี้เราจะลงในโฟลเดอร์ mod เหมือนกัน เหมือนกับ part ที่แล้ว เริ่มจากนี่เลย Fast Anvil Faster Anvil ใส่เข้าไป แล้วก็ Faster Bellow แล้วก็ Faster Dew Collector ต้องเช็คทุกครั้งนะว่ามันเป็น mod ที่ไม่ได้ซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็ Auto Reload นี่ Auto Reload ต่อไปเป็น Craft From Container แล้วก็ Fuel Battery Bank เนี่ย พวกฟิลพวกนี้ พวกงานไฟฟ้า ต่อไปงานไฟฟ้าแล้วก็เป็น Instant Crafting อันนี้จะทำให้เรา craft เร็วขึ้น แล้วก็ตัวปิดเตา นี่ตัวปิดเตา แล้วก็ Where Mod อันนี้ และตัวสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำ แต่ว่าเขายังไม่อัปเดตก็คือ Tactical Weapon เนี่ย อันนี้เนี่ยต้องสร้างโฟลเดอร์นะ ก็คือ เราต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน แล้วก็ตั้งชื่อ Tactical Weapon นี่นะ แล้วก็ ดึงพวกนี้ไปใส่ในโฟลเดอร์ หลังจากนั้นเราก็เอาโฟลเดอร์นี้ไปใส่ใน mod นี่ โอเค อื้อเลยตอนนี้ <laughs> เพิ่มขึ้นมาเต็มเลย เอาละนี่คือการลง mod เรียบร้อย เราก็ไป run กันดีกว่า โอ้ นี่ ผมลืมไปว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ เกมหลักเนี่ย เพิ่งจะอัปเดตเป็น B323 นะ ไม่รู้ว่า mod เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลอง run กันไปเลยดีกว่า อย่าลืมปิด EAC นะครับผม เอาว่าเดี๋ยวผมจะลองกด F1 ดูนะว่ามันมีอะไรเตือนเราหรือเปล่า ตอนนี้ก็มีเหลืองๆแดงๆ <laughs> แดงๆนิดหน่อยตรงที่มันหาทรัพยากรไม่เจอหา object ไม่เจอ น่าจะเป็น mod ที่เราลงเพิ่มเข้าไปนะ mod ที่ยังไม่อัปเดตนะอย่างอันเนี้ย มันหาทรัพยากรไม่เจอ มันก็ไม่เป็นไร ไหนผมลงอะไรไปบ้าง โอ้ เกิดตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวผมต้องลองเสกของเอาแล้วกันเนาะ ดูก่อนว่ามีปืนเพิ่มเข้ามาไหมปืนที่เพิ่มเข้ามานี่ไงของ mod เขียวเนี่ย mod โต๊ะเขียวนะ อันนี้คือปืนของ mod โต๊ะเขียวมันจะมีสัญลักษณ์เขียวๆแบบนี้เห็นไหม มันก็จะเน้นความเป็นจริงเนี่ยพวกเนี้ย ส่วนอันล่างนี่ อันนี้คือ mod แวร์ mod แล้วก็มีกระสุนชนิดใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นออกแนวไซไฟแฟนตาซีเพิ่มเข้ามา มีกระสุนไฟฟ้าอะไรเงี้ยส่วนกระสุนแถวบนนี่เป็นของ mod โต๊ะเขียวนี่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์สีเขียวๆโอเคถ้าเราเสกเอาอ่ะมันก็จะกำหนดได้นะกำหนด tier ได้แต่ถ้าเรา craft เองสิ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้า craft เอง นี่ เอาโต๊ะ craft มาด้วย นี่โต๊ะ craft นี่โต๊ะเคมี แล้วก็โต๊ะของ mod เขียว นี่อยู่นี่ ผมจะลองวางโต๊ะ mod เขียวนี่ อันนี้โต๊ะ craft ไม่วางไม่ได้ตรงนั้น อะไรของมันเนี่ย โต๊ะเคมี ถ้าเราจะลองใส่ ผมจะมี craft from container ด้วยใช่ไหม ผมก็จะมีกล่อง กล่อง กล่องต้องไม่ล็อกนะถ้าล็อกมันจะไม่ดึงมา สมมุติว่าผมจะสร้างกาวจะสร้างกาวต้องมี กระดูกกับน้ำสะอาดผมจะเสกกระดูกกับน้ำสะอาดมา กระดูก น้ำสะอาด ใส่ไว้ผมใส่ไว้อย่างนี้นะ ไม่ต้องมีเชื้อเพลิงด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะหลอมเหล็กหลอมอะไรด้วย โอเค เอ้ยต้องมีเตาหลอมด้วยเนาะ นี่เตาหลอม เตาทำอาหารด้วย ต้องมีหม้อด้วย แล้วก็วัตถุดิบ เอาเป็นไข่ เนื้อ แล้วก็น้ำ แล้วก็กาแฟ ผมจะใส่ตู้ไว้หมดเลย นี่นะใส่ไว้ละ ต้องเอาไม้มาด้วย <laughs> เดี๋ยวเชื้อเพลิงนี่เราต้องดึงออกมานะ โอเค นี่เอาใส่เข้าไป โอเค ถ้าผมจะทำอาหาร นั่นต้องไข่เบคอน เอ้าต้องมี skill ด้วยชิบหายแล้ว <laughs> หนังสือ skill อ่านแม่งทุกชนิดเลยอ่ะ อ่านทุกชนิดเลย อ่ะ <laughs> โอ้โหอันนี้รวมถึงหนังสือ mod ด้วยนะไอตัว mod where mod เนี่ยมันจะเพิ่มใช่เดี๋ยวให้ดูกัน where mod เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะหนังสือ craft เนี่ยอย่างพวก rebar knuckle เนี่ยคือของ mod นะเนี่ย rebar mash เนี่ย มันจะมีเพิ่มเข้ามานี่ new กระสุนนะกระสุนชนิดใหม่ ปืนยิงหนามอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ตัว mod ตัว where mod เนี่ยเราต้องอ่านหนังสือด้วยเพื่อจะ craft ของที่ดีขึ้น แต่ตัว tactical weapon ตัวนี้โต๊ะเขียวเนี่ยนะ ยังไม่มีหนังสือมารองรับเพราะฉะนั้นเราอาจจะ craft ได้แค่ tier 1เท่านั้นแต่ถ้าเราไปหาตามกล่อง loot เนี้ยเราอาจจะได้ tier สูงๆโอเค อ่านกันขออ่านกัน โอเค พอจะอ่านหมดเอาล่ะคราวนี้ เราจะไปทำอาหาร ทำไข่เบคอนนะทำไปเลย นี่พูดเร็วมากเร็วมาก ปิดไปนี่ โอเคแล้วพอเสร็จแล้วปิดเตาเลยเห็นไหมนี่ เป็น mod ที่ดีมากเลยอ่ะเราก็เก็บเข้าไป อันนี้คือ craft เร็วแล้วนะ ต่อไปผมจะเอาพวกนี้มาใส่ พวกที่เป่า นี่ไง แล้วก็บิลโล นี่ โอเคแล้วก็ไอ้ dew collector เนาะ มาอย่างละหนึ่ง เอาอันนี้มา500เลย ทิ้งไปทิ้งไป เยอะไป ผมจะใส่กับไม่ใส่แล้วกันนะสองเครื่อง เครื่องนี้ใส่เครื่องนี้ไม่ใส่ ส่วนนี้ดิว อ่ะ อันนี้เป็นตัวคูณ3ไหนดู นี่คูณ10แล้วเนี่ยมันช้าจังวะ ความเร็วคูณ10นะเนี่ยเฮ้ยก็เร็วนะผมคิดว่ามันน่าจะเร็วนะ เนี่ยขึ้นแล้วเห็นไหม อ๋อไอ้พวกนี้ที่มันช้าเพราะว่าไอ้นี่ไงเพราะว่ามันคูณ9คูณ3ก็เลยช้าประมาณนั้น โอเค ผมจะหลอมเหล็กต้องเอาเหล็กมาใส่ อ่ะ นี่ ดูซิว่ามันจะหลอมเร็วขึ้นไหม อันนี้ไม่ใช่ mod faster smelting นะ เพราะว่าถ้า faster smelting เนี่ย เราแค่กดเปิดปิดไปเข้ามามันหลอมเสร็จแล้ว แต่เนี้ยมันจะค่อยๆหลอม แต่ว่ามันจะเร็วขึ้น เห็นไหมเร็วขึ้น อันนี้คือใส่นะ ใส่ตัว Anvil กับ Bellow มันจะเร็วประมาณนี้ มาดูอันนี้ ก็พอๆกันดีกว่า <laughs> พอๆกันเลย <laughs> น่าจะพอๆกันแหละ เพราะมันแค่คูณ2เองใช่ไหม แต่การคราฟอ่ะ เดี๋ยวผมต้องมีดินด้วยนี่หว่า เนี่ยก่อน แต่งาน craft เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมีทั่งก็ได้นะ เพราะว่าเราลง instant crafting ใช่ไหม สมมุติว่าผมจะหลอมเหล็ก สมมติหลอมท่ออ่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหม อันนี้คือเพราะ mod instant crafting นะ แต่ถ้าไอ้นี่อยากจะใส่ก็ใส่ มันก็เร็วขึ้นแหละ <laughs> มันไม่จำเป็นเลย mod เนี้ย Anvil เนี่ย โอเค ไหนไปดูไอ้นี่ดิ เสร็จยัง นี่ไงเสร็จแล้ว ไวอยู่นะ โอ้นี่ช้ามาก อ๋อ ผมรู้แล้ว mod เนี่ย มันจะมีผลเฉพาะตัว Dew Collector ของตัวเกมเท่านั้นนะ ของ mod พวกนี้ไม่มีผล เนี่ย พวกคูณ3คูณ9เนี่ยไม่มีผลนะ มันจะมีผลกับพวกธรรมดา โอ้ยเดี๋ยว ไอ้หนังสือมันยังปลดล็อกไม่เสร็จอีกวะ อ่านไปขนาดนี้ดู อย่างละ20เล่ม โอเค แล้วมีอะไรอีกอะ Stop Fuel แล้ว อ๋อ พวกนี้ power bank ใช่ไหม น่าจะอยู่ในหมวดนี้นะ ไม่ต้องอยู่ในหมวดวิทยาศาสตร์หรือเปล่า อ้าว แล้วมันอยู่ในไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขอหาเขานะ อันนี้มันของตัวเกมถูกไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือของ mod เขียวนะ ของ mod โต๊ะเขียวที่มันหารูปไม่เจอ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่มี ปกติมันจะดึงพวกรูปพวกนี้มาจากตัวเกม แต่อันนี้ไม่มี ต้องรอให้ mod เขาอัปเดตถึงจะมี เดี๋ยวนะ ปกติไอ้พวก power bank นั่นมันอยู่ <laughs> หมวดไหนวะ อยู่หมวดนี้ถูกแล้วเนาะ แล้วมันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ generator bank ยังไงเนี่ยมันหาไม่เจออะผมหาไม่เจออะนี่ของเก่าเนาะ ของที่เขา remodel หรือว่าต้องไปดูที่ตัว craft ดูนะ น่าอยู่ในหมวดหมู่วิทยาศาสตร์ นี่ไง มันอยู่ในหน้าไหนวะ <laughs> อ่ะ weather ไม่มีให้เสก ไม่มีให้เสกด้วย หรือว่าผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะ เออ มันไม่มีให้เสกต้อง craft เอา <laughs> ถ้า craft เอา ต้องใช้พวกนี้ สวิตช์ relay electric block iron โอเค ไม่มีให้เสกจริงเหรอ ไม่มีหาไม่เจอ โอเค จะใส่ไว้ในกล่อง แล้วก็มา craft ดูนะ เอา electric part ด้วย เอาไม้หมดเลย อันไหนคิดว่าจะใช้เอาไม้หมด โอเค อันนี้ผมก็จะ craft แบตเตอรี่ craft มาหนึ่ง อันนี้เป็นแบบกล่อง craft เป็นแบบกล่อง มีแบบแบงก์กับกล่องนะสองอย่าง แล้วแผงโซลาร์เซลล์ ต้องมีทองด้วย ต้องมีทอง ทองกับเงินเพชรเอาไว้หมดเลย คราวนี้เราก็แผงโซลาร์เซลล์ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เป็นไงเนี่ย แล้ว generator อยู่ไหนอะนี่ไง เอาผมต้องเรียน ต้องมี Advanced Engineer ตัวนี้นะ พวกไอ้ generator แบบใหม่อ่ะ นี่วางไง โอ้โห นี่แบบกล่อง อ๋อ แบบพกพา นี่แบบกล่อง นี่แบบแบงค์ นี่แบบแผง <laughs> เอาแผงไอ้นี่ใส่เหมือนกัน ใช่ไหม อันนี้ก็เอาแบตเตอรี่ใส่ ใช่ ไม่แค่มีรูปลักษณ์ที่ต่างกัน โอ้ แผงเล็กแผงใหญ่มันต่างกันขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้ได้ โอ้โห 1,098 ส่วนกล่องเล็กเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เท่ากัน จะเล็กจะใหญ่เท่ากัน อันนี้ก็น่าจะเท่ากัน มันอยู่ที่ปริมาณแดดมากกว่า นะ โอ้โห งั้นผมก็สร้างแบบนี้ดีกว่า อันนี้มันโคตรเปลืองพื้นที่เลย ไหนดู dew collector อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย เร็วคูณ10 ส่วนอันเนี้ยยังไม่เสร็จเพราะว่ามันไม่ได้มีความเร็วคูณ10 ก็เลยช้ามาก ไหนดูปริมาณการหลอม อันนี้เหล็กไป 1,900 นี่ไง อันนี้เหล็กแค่600เอง ก็คือถ้าจะใส่นะ ถ้าจะหลอมนะ ใส่ตัวเนี่ยดีที่สุด มันจะเร็วขึ้น เร็วขึ้นมาก ดูอันนี้ช้ามาก <laughs> โอเค แล้วก็มีนี่การคราฟปืน คราฟปืนพวกนี้เราต้องมีสูตรนะ แรกๆอาจจะคราฟกระสุนได้ แต่พวกนี้เราต้องมีสูตร ต้องอ่านสูตร หรือไม่เราก็ต้องเรียน skill ผมมีแต้ม skill ไหม ผมเรียน skill ปืนพก craft ได้ไหม เนี่ย craft ได้ แต่ว่าก็เป็นแค่ tier 1ใช้ชิ้นส่วนปืน นี่นะ โอ้อาโค ไม่มีกระสุน อันนี้ใช้กระสุนเห็นไหมใช้.45ของ mod มันจะบอกอยู่มั้งว่าใช้กระสุนอะไร เนี่ย.45เราก็เสกกระสุนมา นี่ไอ้ตัวนี้.45นี่ลองโค้ใช่หรือเปล่าวะ อันนี้ของ ส่วนตัวนี้ใช้กระสุนอีกแบบหนึ่ง.45เหมือนกัน เนี่ยผมชอบปืนของ mod นี้นะ มันดูดีอ่ะ เรายังไม่ได้ลองปืนเลยเนาะ ปืนถ้าของ mod นี้ นี่มี Barrett ด้วยนะ นี่ SCAR ใช้กระสุนอะไรวะ ใช้กระสุนอะไรชี้ดูไม่ได้ ต้องดูที่ปืน ใช้กระสุน 5.56 ของ mod นี่คือเสียงมันนะ อันนี้ผมจะลองยิง จะยิงให้หมดได้มันจะ reload ไหม อันนี้ไม่ reload นะ เพราะเป็นปืนของ mod ถ้าผมจะลองไอ้นี่ mod reload ใช่ไหม reload อัตโนมัติ ก็จะมีพวกปืนท่อ แล้วก็พวก crossbow ปืน crossbow มาด้วย แล้วก็พวกปืนท่อ อ่ะ เนี่ย shotgun ท่ออย่างเงี้ย เขาบอกว่าตัว hunting rifle อันเนี้ยมันจะ reload เองนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะ reload หรือเปล่า อ๋อ นี่มันเปลี่ยนกระสุนเป็น.30นี่หว่า อ๋อใช่ มันเปลี่ยนเป็นกระสุน mod อะไม่รู้ว่ามันจะ reload อัตโนมัติหรือเปล่า เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นกระสุนเนี่ย.30เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าไอตัว mod นี้ WERE mod เนี่ยมันเข้าไปแทรกแซงปืนของไอ้นี่ โอเค เนี่ยเห็นไหมไม่ reload อัตโนมัติเห็นไหม แต่ถ้าเป็นปืนท่อ เอ้ยไม่ reload อัตโนมัติเลยว่ะ ก็แสดงว่าตัว reload อัตโนมัติเนี่ยมันไปตีกับ mod WERE mod นะ เห็นไหม เดี๋ยวลอง crossbow อ่ะลืมต้องเปลี่ยนกระสุนด้วย อ๋อแต่ถ้าเป็นธนูหรือ crossbow เนี่ยมันจะ reload อัตโนมัติเลย แต่ <laughs> ไม่เห็นกระสุน คือถ้าอยากให้เห็นกระสุนต้องเปลี่ยนปืนเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ย คือเอางี้ ถ้าใครอยากลงปืนใหม่ Where Mod เนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องลง reload อัตโนมัติ แต่ถ้าใครลง reload อัตโนมัติแล้วไปลงตัว Where Mod นะ เพิ่มปืนใหม่ Where Mod เนี่ย มันจะทำให้ตัว mod reload อัตโนมัติไม่ทำงาน มันจะตีกันแค่นี้เอง แต่ก็ไม่ถึงกับ error แค่ไม่ทำงานเฉยๆ แต่ถ้าสมมติว่าคุณ ไม่ได้ลง Where Mod นะ แล้วลง reload อัตโนมัติเนี่ย สมมติว่าผมยิงไปงี้ ปึ้ง มันก็จะ reload อัตโนมัติอย่างนี้เลย แล้วก็ยิงปึ้ง แล้วก็ reload อัตโนมัติอย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องคลิก โอเค ก็มีอะไรอีกปะเนี่ย <laughs> ก็หมดแล้วเนอะ ทั้งงาน ทั้งเกี่ยวกับงาน craft งานหลอม แล้วก็อาวุธ โอเค อันนี้ยังไม่หมดนะเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีต่อ part 4 ซึ่งเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ผมขอตัด part ไว้อีก ใครชื่นชอบก็ลองไปใช้ดู นี่ ลองไปตัดสินใจกันดูนะว่าอยากจะใช้ mod ตัวไหน แล้วก็ลองทดลองกันดูได้ว่า mod ตัวไหนมันใช้แล้ว error ใช้แล้วตีกัน ใช้แล้วไม่ทำงาน ก็ลองไปใช้กันดู <laughs> ตัดสินใจกันเอา สำหรับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนดีกว่า ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ part หน้า น่าจะมีอีกมาแนะนำอีกเยอะเลย เพราะว่าผมก็ ระหว่างแนะนำเนี่ย ระหว่างแนะนำเนี่ย ผมก็ทดลองลองใหม่ๆอีกเยอะแยะเลย ไปดีกว่า สวัสดีครับผม ไปแล้วไปแล้ว